สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โฟกัสเองจ้าแล้วก็พิมพ์แล้วก็
พี่เมงจ้า
พ่อครับ
พ่อเองนะคะทุกคนในวันนี้ค่ะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น
โยโยโย่
Roblox ด่าน Rainbow Tower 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 Tower
ว้า
เย้ เป็นด่าน Rainbow Tower นะคนซึ่งด่านนี้จะเป็นแบบว่า Tower สีสายรุ้งนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ
ใส่ เอ
โอ
นี่
อ
้
โอ้ทุกคนดูสิคือแบบมองจากข้างบนคือสีเขาสวยมากเลยนะคะพ่อ
ใช่
มันดูวุ่นวายน่าดูเลยนะข้างบนเนี่ย
เราจะเล่นจบไหมเนี่ยโฟกัสฮะ
ถ้าเกิดวันนี้เราเล่นไม่จบเราอาจจะเล่นไม่จบนะทุกคนเพราะว่าดูระยะทางนี่น่าจะแบบว่าสูงและยาวมากๆเลยโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร
แสบตาเหลือเกิน
นั่นคือแสงอาทิตย์ที่จะสาดส่องลงมาที่พื้นดิน
นี่ พ่อดูตรงนี้สิคะเห็นไหมท้องฟ้าเป็นสี
ส้ม
rainbow rainbow
เอาเรนโบว์
rainbow เหรอ
นี่ไงดูสิคะม่วงไอ้นี่ลงมา
โอ้
โอเค
rainbow ก็ rainbow แต่พ่อเห็นเป็นแสงตอนเย็นนะเนี่ย
นี่นะคะแล้วคือ อ๋อนี่ก็คือด่านนี้ค่ะพี่พิมพ์สลิงเขาจะไม่เหมือนด่านอื่นค่ะคือด่านอื่นเนี่ยจะเป็นสลิงสีแดงกับสีฟ้าแต่ด่านนี้จะเป็นสลิงสีส้มกับสีม่วง
ยังไงสิ เฮ้ย
อ๋อเอ้ามีเอาเพิ่งมี
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระโดดกับวิ่งเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เขาแค่
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
แต่ว่าเขาเพิ่งเขาอันนี้เขาแบบว่าน่าจะเปลี่ยนสีค่ะพี่พิมพ์
อ๋อ ทำงานเหมือนกันสีจะเปลี่ยนไป
ใช่ นะคะทุกคนค่ะ
เอ้ยสวยนะสีมันสวยนะเนี่ย
นี่แล้วคือมีหมวกให้ใส่ด้วยนะพี่พิมพ์
อยากใส่ เป็นหูหมาแล้วกัน
ใส่ก่อนแล้วกันอ๋อโอ้โหหมา
อ้าว reset ทำไม reset ทำไมครับ
หูสุนัข
เมื่อกี้โฟกัสใส่ผิดหมวกค่ะ
อ๋อใส่หมวกผิดใส่ผิดหมวกใส่หมวกผิดใส่
ใช่พี่พิมพร้อมหรือยังคะเราจะไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะนะวันนี้จะค่อยๆไป
พร้อม เพราะว่ามันยาวใช่ไหม
อ่ะเงยหน้าหนึ่งทีให้เพื่อนดูโอ้โห
นี่ก็คือ rainbow
วุ่นวายมากครับคุณผู้ชม
อันแรกจะเริ่มจากสีอะไรนะคะพอสีแดงสีส้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสีเหลืองสีส้มแต่ว่า
นี่สีน้ำเงินก่อนเลยเหรอ
อันนี้คือแบบว่าเหมือนเขาจะย้อนสีกลับอะค่ะพ่อนี่
รัดเลย
ไอพิม
ถ้าได้เหรอ
อย่าเพิ่งอ๋อโอ้ได้ละไม่ไงตอนแรกคิดว่ารับตรงนี้มันจะตกไง
ทำไมอ่ะ เหรอโอเควุ่นวายนะวุ่นวายวุ่นวาย
เฮ้ย
นี่แค่แถวแรกนะคะ
เอ้ย
อ้าวเดี๋ยวเราพี่พิมก่อนเดี๋ยวเรารอพี่พิมก่อน
อ้าว
อยากจะแบบรัดแบบ300 IQ อ่ะ
มาแล
พี่บีมาแล้ว
้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไป ขึ้นไปพร้อมๆกันครับผม
ป้าเขาพิม เอ้ยโอ้ย
ไหนซิเป็นยังไง
โอ้ย
นี่อันนี้
ซิ
พลาดปากนี่เหรอ
จะเป็นคืออะไรพี่พิมลองใส่เลย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยอย่างเด้อะ
ยอย่างแก๊งอ่ะ
ป้าเดี๋ยวเราก็จะกระโดดไปกันต่อค่ะพี่พิม
ไม่แต่
ก็คือโฟกัส
วิ่งอ่ะ
ไม่กล้าใช้วิ่งเร็วค่ะเพราะว่า
โอ้ย
สุดท้ายแล้ว
โห
โอ้ถ้าไม่ชินนี่แบบว่าโอ้พี่บีมใช้ไปแล้วนะ
พี่พิม
โอ้นี่ยากนี่ยากนี่ยาก
อันนี้เลือกปะ
ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือก
ไม่เลือก
ไม่เลือกแต่ก็น่ากลัว
ไม่เลือกทางไม่ยาก เรียบร้อย
เอา ปะโถ
ไม่น่าใช้วิ่งเร็ว
อะไรบีมรอพี่บีมรอพี่บอมรอ
รอตรงนี้รอตรงนี้
ไม่น่าใช้วิ่งเร็วเลยพี่พิม
อ่ะมาถึงแล้วนะ
ไม่กล้าใช้ตรงนี้ขอเข้าไปดี
มา
ไปยังไงอ่ะ
กว่า
เราเข้าไปดีกว่าเพราะเดี๋ยวตกใช่ไหม
ขอเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวถ้าเกิดโดนเลเซอร์นี่จบเลยนะระวังตัวจะ
เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีจุด
ก็ไป
save เลยนะเนี่ยนะ
นี่ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินค่ะพี่บอกว่า
เฮ้ยนี่มีหมวกด้วย
ว้าวโคตรเท่ถ้าสมมติเราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเราตกมาสุดเราก็ต้อง
โอ้เท่
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่นะ
เริ่มใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะเนี่ยนะคะทุกคนค่ะ
โอเคไปอีกทางแล้วกัน
โอเคได้ค่ะพี่เวมค่ะอันนี้คือว่า
แยกกันไปครับ
โฟกัสจะไม่ใช้วิ่งเร็วโฟกัสจะใช้แต่กระโดดสูงนะคะเพราะว่ารู้สึกการใช้วิ่งเร็วเป็นอะไรที่น่าเสียวไส้
กลัว
โอ้แบบว่าควบคุมไม่ได้เลยอ่ะ
มาก ก็คือแบบว่าแค่กดเดินครั้งเดียวนะคะก็โอ้โห
ปูดปาดตะบัดตัดปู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 ดปัด
พุ่งไปเป็นจรวดเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตรงนี้ตรงนี้
ทางเล็กทางเล็กทางเล็ก
โอเค
ถึงยัง
โอ้อย่างเล็กอะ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 
ไม่ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วจ้า
โอ้โหน่ากลัวมากเลยค่ะตรงนี้โอ้โห มาแล้วจ้า
เอ้ย
เสียว
เสียว
โอ้ย
อะไร
โทษโทษโทษติดเล่น
โอ้ยโอ้ย
อ๋อไม่เป็นไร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 อุ้ย
มัวจะติดเล่นครับทุกคน
อย่างน้อยก็ตกไม่สุดไงอย่างน้อยก็ตกไม่สุด
พี่ฟิล์มรีบนะครับพี่ฟิล์มรีบ
โอ้น่าจะรีบน่าดูเลยนะคะรีบมากๆด้วยแหละค่ะ
โอ้มาถึงแล้ว
อันนี้
โอ้ยหมวกโดมิโนสีทอง
เฮ้ยมงกุฎปะเนี่ย
อย่างเฟี้ยวอะ
ว้าวต่อไปตรงนี้นะคะ
โอ้พี่ฟิล์มเก็บทุกอย่างครับ
เก็บใส่ทุกอย่างครับที่มีอยู่ไปดีกว่าครับสีเขียวสีขาว
ใส่ทุกอย่าง มาต่อไปนะคะทุกคนพี่ไปอีกทางนึงเลยค่ะ
อ่ะไปไปไปด้วยแล้วกันมาทางนี้แล้ว
ได้ไป
โอเค
อุ้ยโอ้
นี่ย่างตรงนี้ย่างตรงนี้ย่างตรงนี้
อย่าพลาดนะโฟกัส
เลือกบล็อกดีๆเลย
ไม่บอกฟิล์มดีกว่า
โอ้ย
อันนี้พี่ฟิล์มก็ยังแบบรู้สึกเสียวเลยนะไม่ใช้วิ่งเร็วเลย
ใช่
โอ้ย
เออหัวติดหัวติดหัวติดหัว
โอ้ยติดโอ้ย
โอ้ my god
อันนี้คือหมวกนะคะโอ้หมวกเท่มากเลยค่ะต่อไปโอ้โห
โอ้
หน้าฟิล์มไม่มีอะไรให้ใส่แล้วอะโอ้ย
เป็นวงกลมที่แบบว่ากระโดดเยอะมากเลยนะเนี่ยนะ
เราก็ต้องค่อยๆไป
วงกลมที่โอ้โห
เราต้องผ่านลูกมะนาวนี้ไปให้ได้เลย
ลูกมะนาว
โอ้ยโอ้ย
พอลูกมะนาวแล้วเราก็มาเจอกิ่งก้านใบนะนี่
พี่
โอเค
เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ
ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
ว่าใช่เหรอ
กูน่ากลัวว่าก
อ่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ตอนนี้นะโอ้เล็กเล็กเกินเล็กเกินเล็กเกิน
ว้ายโอ้ยตกไม่สุดตกไม่สุด
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยแต่เป็นสีมัทฉะ <laughs> แต่ขี้เกียจเล่นใหม่ขี้เกียจเล่นใหม่ใช่ไหม
ใช่
ขี้เกียจเล่นใหม่อ่ะเพราะว่ามันแบบ
อุ้ย อันนี้เท่
มันซับซ้อน
มันแบบเพราะว่า
อันนี้
มากเลยอ่ะ
เรา
เท่อันนี้เท่
อันนี้น่าจะเป็นมงน้ำแข็งนะ
โอ้ my god
เฮ้ย
มันตั้งขึ้นมาบนหัวพี่
ทะลุตุ๊กตามาเลยเนี่ยหมวกของโฟกัสโอ้ยนี่คงเคลงอ่ะเนี่ย
เออ
โครงเคลโอ้
โอ้ ยเหยียบทับกัน
ย พี่ฟิล์มจ๋าพี่ฟิล์มรีบ
เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่ฟิล์มน่าจะรีบแล้วดูอันนี้จะเป็นเสียงอันนี้เป็นเสียงอะไรนี่เป็นสีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะทุกคน
ใช่ <laughs> ยังเหมือนนะหิวเลยโฟกัส
เอาละ ยิ่งดึกยิ่งหิวนะนี่นะ
อุ้ยโฟกัสไม่น่าพูดเลยหิวเนี่ย
โอ้
หิว
ยโอ้
ข้าวเหนียวมะม่วง
ย
นี่เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถเล่นได้ไกลแค่ไหนนะ
อุ้ย โฟกัสพิมพ์ว่าเนี้ยมะม่วงของจริงสีเนี้ย
ฮะ อันนี้สีส้ม
อ้าวเหรอ
นี่มันสีปลาแซลมอนวะเนี่ย
เออถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอย่างอื่นนะโฟกัสเป็นต้มข้าวเหนียวมะม่วง
คิดถึงอะไรสีนี้
ข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้โหอะไร
ไอ้โฟกัสคิดถึงแซลมอนค่ะสีเนี้ย
แซลมอนเลย
เออใช่เอ้ยใช่ใช่เลย
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ฟิล์มนึกถึงส้มแผ่น
ส้มแผ่น
ไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเหมือนกัน
สงสัยพี่พิมน่าจะหิว โอ้โหอันนี้
อันนี้ลูกเล็กมากนะมะนาวลูกเล็กอันนี้จะเป็นหิมะแล้วนะ
ยาก
โว้ มีเลเซอร์ควงสว่านด้วย
เข็มทิศเลยแบบนาฬิกาเลยไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
อุ้ยกัดช่องมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่แล้ว
ไป let's go
ต่อไปจะเป็นสีส้ม
สีส้
โอ้ยมีแว่นด้วยแต่จะมอง
อุ้ย
ม
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเราเดินไปรัวๆได้ปะ
ไม่น่าได้นะ
ได้
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ
ไปไหน
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะบีมไปไหน
นี่นะเราจะเป็นลูกกลมๆนี่เราไม่สามารถวิ่งรวดเดียวได้นะ
นี่มันข้าวเหนียวมัน้
เฮ ย
น่าไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าไปไหนอ่ะ
นี่มันข้าวเหนียวมันม่วงนี่
ข้าวเหนียวมันม่วงเหรอ
เฮ้ยเธอไม่ลอดประตูเหรอเมื่อกี้
อุ้ยไม่รอดประตูไม่ได้เซฟอุ้ย
โอ้ยไม่ลอดประตูแล้วเธอไม่ลอดประตู
อันนี้สีอะไรดีมังคุด
รอดไม่เลยเธอ
นี่
ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะรอดไว้ก่อน
ไป
โอ้ยโอ้ย เธอช่วยฉันด้วยอ่ะ
เริ่มใหม่เลย
โอ้ยเธอ
นี่โดดไปเลยโดด
เด้อ
นี่ประกัด
อุ๋ยอายอุ๋ยอาย
ว้า
สีขาดปัจจปติอ่ะ
ย
โอ้ยมาสีเขียวองุ่นไอ้ม่วงองุ่น
ว้าย ใกล้แล้ว
อุ้ยเห็นแล้วเห็นเป็นใจแล้วเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย ตะปะตะมาฮามาฮามาไฮไฮชา
เธอรีบอ่ะ
ตาฟิล์มรีบอะตาฟิล์มอะ
โคตร
เออ รีบอยู่นั่นแหละเด้อ
โอ้ my god
ใกล้แล้วพี่เบม
อันนี้สีอะไรโคตรม่วงอะกัน
เจอไอ้คนม่วง
อ้าวม่วงของม่วงของม่วงของม่วง
พี่ฟิล์ม ฟิล์มจ้า กลับมาแล้ว
โอ้เล็กจัดเลยพี่เวม
อย่างมันเลยเมื่อกี้
นี่เหมือนเราปีนเชือกเลยนะเอ้ยซิ่งด้วย
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด
เอาโอ้ยรถน้ำเฉย
อ้า
นินจา เลยเลยเลย
เซฟอัดล่างอะน้อง
เย้
ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วโอ้ สารพัดหมวก
เล่นด่านเดียวกันแต่ไม่ถึงสักที
<laughs>
ผมเอ้ยเอ้า
เขารีบอ่ะเขารีบ
ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นหมวกมากมายต่างๆนานา
โอ๊ยเดี๋ยวมันจะมาใส่หมวกทั้งหมดเลยถ้าเป็นไม่ถึงกันนะ
แล้วก็เป็นหอคอยที่สามารถมองไปนอกหน้าต่างได้ไกล สุดสายตา อ่ะตอนระหว่างที่เรารอพี่ฟิล์มอยู่นะรอไปหลายรอบมากเลยพี่ฟิล์มแบบตกบ่อยมากเลยเพราะว่าพี่ฟิล์มแบบว่าเร่ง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 มานะเลยไม่ถึง
ทำไม่รีบก็ไม่ก็ตกอยู่ดีอะครับทุกคน
อ๋อไม่รีบก็ตกดีเหรอ
นี่พอดูดิ
โหข้างล่างนี่สวยมากนะเป็น tower ที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
อาจจะสีไม่ตรงกับสีรุ้งนะแต่ว่ามองเนี่ยสวยนะสวยนะเนี่ยสวยเลยสวยเลย
สวย ดูดิพี่เบม
เฮ้ยสวย
สวยเลย
โอเคค่ะทุกคนใครนะคะทุกคนที่อยากมาเล่นด่านนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ถึงแล้ว
หาหมวกใส่สิ โอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ดีพอกันตก
ตัวใกล้ถึงจะตกเลยนะ
บ๊ายบาย
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารักอยากบอกว่าคิดถึงเธออยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน